ผมไม่นึกไม่ฝันเลยครับว่า เหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้ทำไมครับนักสะสมกำลังตามหากันวุ่นอยู่เป็นเพราะอะไรครับท่านเพราะว่ามันหายากครับท่านตอนนี้ นักสะสมมีบางช่องบาง เพจครับก็ต้องการอย่างมากเลยครับท่านขอให้พี่ๆเพื่อนน้องๆทุกท่านเข้าไปตรวจสอบนะครับว่า มันอยู่ช่องไหนกันแน่และเพจไหนกันแน่ที่เขาต้องการอย่างเร่งด่วนเลยนะครับ สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนๆน้องๆทุกท่านครับ กับผมแพงเสนานามคนเก็บเหรียญนะครับ จะขอพาท่านมาดูเหรียญ10 บาทของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ในรัชกาลที่ 9 ของเรานี่แหละครับท่าน สำหรับเหรียญ10 บาทปีพ.ศ.นี้นะครับท่านยังไม่ได้ทำการล้างทำความสะอาดอะไรเลยนะครับเพิ่งได้มาครับในวันนี้ครับได้มาสดๆร้อนๆเลยครับเนี่ย ไม่รู้ว่าจะหาเจอซะด้วยสิครับเนี่ย ผมได้มาก่อนหน้านั้นแล้วประมาณสัก22 เหรียญนะครับ ผลิตน้อยนะครับเนี่ยไม่ถึงกับมากมายอะไรเลยครับ ก่อนหน้านั้น22 เหรียญแล้วนะครับท่าน ที่ได้มาครับรวมกับเหรียญนี้ก็ประมาณ23 เหรียญอะไรประมาณนั้นนะครับ เพราะว่ามันอยู่คนละถุงครับผมเขียนไว้เป็นปีพศนี้ครับถุงไว้อยู่ที่ใส่ถุงไว้เพราะว่าผมยังไม่ทำการล้างครับ จะทำการล้างทีเดียวรวดเร็วให้จบเลยครับถ้ามันมีราคาสูงกว่านี้ครับตอนนี้ราคายังไม่สูงขนาดนั้นผมก็เลยยังไม่คิดจะทำการล้างเท่าไหร่ครับท่านตอนนี้แต่ UNC ผมไม่มีครับราคาดีอยู่แล้วครับท่าน เรามาดูลักษณะของเหรียญครับเป็นเหรียญแบบ2สีนะครับเนี่ย คิวโปนิเกิลอยู่ด้านนอกนะครับส่วนด้านในก็สีทองล้วนๆนะครับเนี่ย มาดูบรมรูปพงท่านดูสิครับว่าคมชัดเจ๋วขนาดไหนนี่ครับสวยงามมากนะครับ ก็มีการสึกหรออยู่เหมือนกันนิดๆหน่อยๆครับไม่มากมายอะไรครับก็เห็นชัดเจนอยู่พอสมควรนะครับท่าน นี่ครับ เบื้องหน้าพระองค์ท่านก็ภูมิพลอดุลยเดชส่วนด้านหลังก็รัชกาลที่ 9ครับท่าน บรมรูปพระองค์ท่านก็คมชัดเจ๋วมากครับท่านพระองค์ท่านสวมชุดครุยครับเบื้องพระพักตร์ไปทางด้านซ้ายครับเนี่ย ก็สังเกตดีนะครับ มาดูขอบเฟืองเหรียญนี้เป็นไงบ้างครับเนี่ยโอ้โห ขอบเฟืองรู้สึกว่าจะมีการสึกหรอพอสมควรครับท่านสำหรับเหรียญนี้ครับรอยขีดข่วนมีเยอะครับรอยบุบรอยบี้ก็มีครับท่าน ยังไงถ้ามัน ยังไงผมก็ต้องเก็บครับเพราะว่าผลิตน้อยครับสำหรับปีพ.ศ.นี้ไม่มากมายอะไรเลยครับท่านต้องเก็บไว้ก่อนครับก่อนที่มันจะหายจากระบบไปก่อน เราจะไม่มีที่ให้หาเก็บเลยนะครับ มาดูด้านหลังครับ คมชัดเจ๋วไหมคมชัดเจ๋วครับสำหรับตัวหนังสือครับ ประเทศไทยครับ แล้วก็อักษรเบรลครับทำขึ้นมาเพื่อผู้พิการทางสายตาอักษรเบรล4ตัวนะครับท่าน3ตัวนี้จะชิดกันอยู่อีกตัวที่4ห่างออกมานิดนึงนะครับ พ.ศ. 2538 ครับท่าน ไม่ได้ติดอยู่ใน10อันดับที่หายากนะครับสำหรับปีพ.ศ. นี้ครับ หาในระบบเบียนทั่วไปนี่พอจะหาเจออยู่นะครับในตอนนี้นะครับท่าน แต่ว่ายากสักหน่อยนะครับท่านเพราะว่ากองกษาปณ์เริ่มจะเก็บเข้าไปทำลาย เร่งเข้าทุกวันแล้วนะครับท่านเพราะอีกไม่กี่ปีก็จะยกเลิกการใช้แล้วครับ ส่วนตรงกลางคือพระปรางวัดอรุณราชวรารามหรือว่าวัดอรุณราชวรารามนั่นแหละครับท่านแต่วันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยาครับแล้วก็ ด้านล่างสุดคือ10 บาทไทยแล้วก็10 บาทอาราบิกนะครับ สำหรับปีพ.ศ. 2538 นี้นะครับท่าน ความกว้างของเหรียญอยู่ที่26 มิลลิเมตรน้ำหนัก 8.5 กรัมนะครับท่าน จำนวนการผลิตนะครับ2538เนี่ยจำนวนการผลิตอยู่ที่53,700,000 เหรียญนะครับท่านโอ้เยอะพอสมควรนะครับท่าน53,700,000 เหรียญนี้ ลืมดูข้อมูลครับผมก็พูดเลขเทไปหมดแล้วเนี่ย ดูข้อมูลทีนี้พังเลยครับ53,700,000 เหรียญนะครับท่าน ในระดับ UNC นะครับก็ให้อยู่ที่เหรียญละ180 บาทครับท่านตอนนี้ครับ180 บาทนะครับขยับขึ้นมา อีก30 บาทจาก150เป็น180 บาทไปแล้วนะครับสำหรับปี2538นี้นะครับ ส่วนเหรียญที่ผ่านการใช้เลยครับไม่ขยับครับไม่อยากเชื่อว่าเป็นไปได้ครับ30 ถึง 45 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับปีพ.ศ.นี้